สวัสดีครับ วันนี้วันหยุด มาชวนเพื่อนๆ ตัดผม ง่ายๆ ตัดง่ายๆ ตัดเองไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรมากมาย แค่ทำให้มันสั้น แค่นั้นแหละ ก็จะใช้วิธีการไถ ไถแล้วก็ตวัด 45 องศา ใช้เบอร์เล็ก ใช้เบอร์ 2 นะครับ ไม่รู้เสียงกล้องเปล่า ผมตัดในห้องน้ำ ง่ายๆ สไตล์คนแก่นะครับ เป็นผู้ชายแล้วก็มีอายุแล้ว ไม่ต้องไปอะไรมาก แค่ตัดให้สั้นเรียบร้อยก็โอเคแล้ว ไถแล้วก็ตวัด ไถแล้วก็ตวัด ต่อไปด้านหลัง มองเห็นไหม ผมมองไม่เห็น ก็ใช้วิธีสัมผัสเหมือนเดิม ครับง่ายๆไม่ได้พิถีพิถันอะไร แค่จัดให้มันสั้นเข้าไว้ เรียบร้อยเข้าไว้ก็โอเคแล้ว แค่นั้นเอง คือเราตัดเองนะครับ เราสามารถที่จะตัดได้บ่อยเท่าที่เราต้องการ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วก็มาเก็บ ชายนิดนึงอ้าว แบตเตอรี่ ไปแล้ว เก็บชายนิดนึง นะครับ เก็บแผลนิดนึง ด้านหลังมองไม่เห็นก็เหมือนเดิม ใช้วิธีสัมผัสเอา แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับ ผมมองไม่เห็นข้างหลังนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงมั่งนะครับ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วสำหรับผู้ชายนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมาก แค่นี้เองนะครับ ว่างๆเพื่อนๆก็ลองไปตัดผมดูบ้างนะครับ มันช่วยในการประหยัดมากนะครับ ตัดผิดตัดถูกยังไงก็ไม่ต้องไปซีเรียส เพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเขาจะงอกขึ้นมาเองนะครับ ปกปิดส่วนที่มันเว้ามันแหว่งไปนะครับ ใหม่ๆ เรายังไม่ชิน อาจจะมีผิดมีถูกได้นะครับ เอาละครับ คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดตกประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ